โอ้จริงๆก็ขอบคุณนะครับเพราะว่ามันคือการที่ทุกคนมีความสุขกับเราเนาะ ตัวพี่เองก็มีความสุขด้วยเหมือนกันเพราะเอาจริงๆงานเราตรงเนี้ยมันคือการสร้างความสุขให้กับทุกคนเนาะพอทุกคนมีความสุขเราก็แบบ เออเอาที่ทุกคนสบายใจแบบเราก็สบายใจพี่ก็สบายใจด้วยเหมือนกัน
อืมแล้วอย่างคุณมิ้นท์นี่ถือว่าเป็นความสุขของเราไหมคะ
ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันครับก็แต่จริงๆอ่ะเราเหมือนเราร่วมงานมาด้วยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะคือมีเรื่องอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีให้กันมันก็มอบให้กันได้แต่ว่าก็ไม่ใช่แค่กับเราเราก็จะมี คุณมิ้นเองเขาก็สามารถไปมอบให้กับทุกคนได้ด้วยเหมือนกัน พี่ก็สามารถมอบให้กับคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันกับพี่เซนต์ด้วยเหมือนกันกับแฟนคลับด้วยเหมือนกันอะไรแบบนั้นนะฮะมันก็เหมือนเป็นการแชร์แบบความสุขให้กัน ผ่านผลงานของพวกเราทั้งคู่ด้วยครับผม
แต่เรื่องสองเราอาจจะเรื่องอนาคตเนาะ
ก็ให้เป็นเรื่องอนาคตแล้วกันครับให้เป็นเรื่องอนาคต
โฟกัสที่งานก่อนนะคะตอนเนี้ย
ครับผม ก็โฟกัสที่งานก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเต้นก่อน
ได้เลยค่ะ record มาเลยโอเคค่ะขอบคุณ
ทุกคนไปกับพีคด้วยแล้วกัน
เออ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ